วอมารับ มาเชิญไปอยู่ด้วย อุบาสกท่านนั้นบอกให้หยุด ให้หยุดรอก่อน พระไม่เข้าใจ ก็นึกว่าให้หยุดเทศ เปล่าครับอยากฟังเทศให้จบก่อน เช่นเดียวกันวันนี้ ถ้าเรามีตาทิพย์ก็จะเห็นว่ามีเทวดามารับคุณแม่ไปอยู่สวรรค์ เพราะคุณแม่สร้างอารามไว้ อารามนั้นไปรออยู่บนสวรรค์แล้ว ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับที่ได้ให้เกียรติมา ไว้อาลัยผู้ตายมาให้กำลังใจกับผู้อยู่ เป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของวัดสิรินธรเทพรัตนารามเลยเหตุการณ์วันนี้ มีโยมกี่คนที่มี พระมาเผามากขนาดนี้มีโยมมาเผามากขนาดนี้ จับเวลาแล้วยี่สิบนาทีผ่านไปครับ ยังเหลือท่านผู้มีเกียรติอีกมากมาย บ้านของแม่รื่นรมครับมีน้ำตกน้ำไหลไฟสว่าง แต่ที่สำคัญท่านเอา หมายรับสั่งขึ้นไปตั้งเคียงคู่กับ รูปของคุณแม่ซึ่งรับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์เด่นสง่า ถ้าเราอยากจะไม่ให้คนทำอย่างนี้กับเราได้
เอ้ยไม่ทันถ่ายรูปขึ้นไปใหม่ดิ ไม่ทันถ่ายรูปขึ้นไปใหม่
มีวิธีเดียวครับ
เอาชุดหนึ่งชุดหนึ่งขึ้นไป
ทำความดี วิธีอื่นไม่ได้
ร้อนตายเลย
มีวิธีเดียวเท่านั้นทำความดีครับ สิ่งเหล่านี้เงินซื้อไม่ได้ ความดีเท่านั้น เรียกหาได้ คุณแม่จบการศึกษาประถมสี่ แต่สร้างความดี เกินปริญญาเอก
ไม่เอามาเผื่ออัน
ภาพวันนี้นอกจากบันทึกไว้ในกล้องแล้วจะบันทึกอยู่ในความครับ ดูลูกให้ดูที่ความกตัญญูดูครูให้ดูที่การสอน ดูลูกให้ดูที่ความกตัญญูดูครูให้ดูที่การสอน วันนี้ชัดเจนครับดูลูกดูที่ความกตัญญู พระพุทธเจ้าบัญญัติหน้าที่ของลูกที่พึงปฏิบัติต่อพ่อแม่ไว้ห้าข้อ ข้อที่ห้าบัญญัติไว้ว่าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้วทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับท่าน ไม่ใช่ญาติโยมมองแล้วปลื้มอย่างเดียวพระมองก็ปลื้มครับ มองภาพนี้ที่โยมมากันมากมายอย่างนี้มองแล้วปลื้ม งานศพของคุณแม่คนหนึ่งเป็นงานสำคัญระดับจังหวัด วันนี้เรามาบูชารูปมาบูชาร่างมาบูชารอย วันนี้เห็นน้ำตาและเห็นน้ำใจ น้ำตาคือน้ำตาของบุตรธิดาหลานๆของผู้วายชน น้ำใจคือภาพที่ปรากฏอยู่ในงานนี้ครับ ความตายคือสถานีสุดท้ายของชีวิต เป็นกฎเหล็กของธรรมชาติ สิ่งที่มีชีวิตในโลกนี้ไม่มีสิ่งใด หนีกฎเหล็กแห่งธรรมชาติคือความตายไม่ได้ วันนี้คณะอนุศาสนาจารย์ทั้งมวล อนุศาสนาจารย์กระทรวงกลาโหม ประกอบด้วย ท่านพันเอกพิเศษเกรียงไกรเทพนิมิตรศิษย์เก่า และเป็นอาจารย์อยู่ที่นี่ด้วย พันโทบุญเรืองจันทรวิมลอนุศาสนาจารย์กองทัพบก กระผมพันโทประสงค์สินทองและร้อยเอกวิชัยบัวนกอนุศาสนาจารย์ กรมเสวียนตราสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เรือตรีศักดิ์สิทธิ์เน่าโกษา ได้มาถวายงาน พระมหาเถระพระเถระ ณ มณฑลพิธีแห่งนี้ ปฏิบัติงานร่วมกันกับ เจ้าหน้าที่พนักงานพระราชพิธีสำนักพระราชวัง เราทุกคนเกิดมามีวันนี้ทุกคนครับ แต่ทำยังไงจะมีวันนี้อย่างสง่างามเหมือนกับคุณแม่นั่นเป็นเรื่องน่าคิด และน่าศึกษาเป็นอย่างยิ่ง คุณธรรมของการครองใจคนข้อแรกคือทานครับ สังคหวัตถุสี่ข้อแรกทานการให้ ถ้าเรารู้จักให้จะครองใจคนได้
มีเป็นร้อยเลย
วันนี้คนมืดฟ้ามัวดินนะ มืดฟ้าคือฟ้ามันมืด
ที่นั่งอยู่ไม่ลุกมาก็มีอะ
อันเนื่องจากเหตุอัศจรรย์ดังกล่าว
ตก
เหตุอัศจรรย์มันเกิดตั้งแต่คุณแม่เกิดวันวิสาขบูชาแล้วนะครับ เขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์เกิดจากคนมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์เกิดจากคนมหัศจรรย์ สิ่งมหัศจรรย์ในโลกนี้เกิดจากคนมหัศจรรย์ทั้งนั้นครับ คุณแม่ก็เป็นหนึ่งในคนคนมหัศจรรย์ ที่ครองใจพระครองใจ ญาติมิตรได้ถึงขนาดนี้ ในขณะที่ท่านขึ้นวางดอกไม้จันทร์พระสงฆ์ทั้งนั้น ได้สาธยายพระอภิธรรมสัตตปกรณ์ เจ็ดพระคัมภีร์ เพื่อเป็นการ เพิ่มบุญเพิ่มกุศล ให้กับคุณแม่ด้วย ความดีอายุยืนกว่าคนครับ
อ้าวระวังนะฮะ
คนเราโดยเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า ปีตายแล้ว แต่ความดีอายุยืนกว่านั้น พระพุทธเจ้า อายุ แปดสิบ ปีมรณภาพ ปรินิพพาน แต่ความดีของพระพุทธเจ้าปัจจุบันใน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปียังไม่ไป ยังไม่ปรินิพพาน ยังอยู่
ช่วยเขาถ่ายเหรอ
เออ
ฮะ
เออ ไอ้ <laughs> มาไงเนี่ย
ช่วยถ่ายเหรอ
รัชกาลที่ห้าสวรรคต
รู้จักทีมงานได้ไง
เนี่ยมาเนี่ย
ไปแล้ว
อ๋อ
คนละพวกกันคนละพวก
ญาติญาติกัน
ได้กันเลย
ญาติกันมี
แต่คุณงามความดีที่รัชกาลที่ห้าได้บำเพ็ญไว้ยังอยู่ในใจของคนไทยทั้งชาติ นั่นคือความดีอายุยืนกว่าคน นี่แหละครับที่คนโบราณก็บอกเผาเพื่อให้หายเผาเพื่อให้หอมเผาเพื่อให้เห็น หายเหม็นหายห่วง หอมหอมความดี เห็นอะไรครับ เห็นความดีของผู้ตาย ชัดเจนจะได้เห็นความดีผู้ตายชัดเจน เห็นน้ำใจของผู้อยู่ชัดเจนครับ ผู้อยู่มากันมากมาย มาเป็นหลักพัน เห็นความกตัญญูของสายโลหิต ชัดเจน เห็นไหมครับ
สวัสดีครับ
ล่มมาเป็นเวลา
สวัสดี <laughs> พ่อมาเปล่าวะ
ยี่สิบนาทียังล่มเลย
ยังยังไม่เห็นหน้าเลย
บุญมีอำนาจจริงครับ เวลาท่านไปเททองหล่อพระลองสังเกตดูเลยครับ เททองหล่อพระครั้งใดลมจะแรงมาตลอดเลย ลองไปคำนวณและไปจับดูครับ บันทึกดู เททองหล่อพระครั้งใดลมจะแรงมาเลย วันพืชมงคลทำไมฝนตก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฝนตกวันพืชมงคล นั่นแสดงว่า เรื่องของบุญมีจริง เรื่องของปาฏิหาริย์มีจริง
หลวงหลวงพ่อเมื่อ แล้ว อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ยี่สิบนาทีอะประมาณนั้น
วันนี้มาย้อนถึงท่านที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะครับ กลับไปบ้านไปเลี้ยงกายเลี้ยงใจท่าน ในหลวงของเราท่านเลี้ยงใจสมเด็จย่าด้วยหลักสองกอ กอที่หนึ่งคือกราบกอที่สองคือกอด ทำไมลูกแค่กราบลูกแค่กอดแม่ทุกคนร้องไห้
เออค่อยชั่วหน่อยค่อยชั่วหน่อย
วันนี้แม้ว่าจะเป็นงานแห่งความเสียใจ แต่ประทับใจครับ เป็นงานแห่งความเสียใจแต่ประทับใจ ทำไมประทับใจครับ อธิบายด้วยภาพเลยนะครับ พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระธรรมวราจารย์ ท่านนั่งดูอย่างมีความสุข แม้จะเป็นงานแห่งความเสียใจแต่สุขใจ ที่มีภาพนี้เกิดขึ้นที่วัดสิรินธรเทพรัตนารามแห่งนี้ นั่นก็เป็นเครื่องรับรองว่า ทำความดีเนี่ยมีผลจริง นอกจากเทวดารู้แล้วคนก็รู้ด้วย วันนี้เทวดารู้ คนรู้ พระอนุโมทนา ยี่สิบห้านาทีแล้ว ฟ้ายังไม่มีแดด ถ้าไม่ใช่มหัศจรรย์เนี่ยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับ วัน สวดอภิธรรมศพหลวงพ่อคูณวันสุดท้าย มีผู้บันทึกภาพมา มี รูปร่างคล้ายกับ เทพอยู่บนท้องฟ้า ในนามของบุตรธิดาและหลานของผู้วายชน ขอกราบขอบคุณพระมหาเถระพระเถระ อันมีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระธรรมวราจารย์เป็นต้นเป็นประธานเป็นอย่างยิ่งไว้ณโอกาสนี้ กับทั้งขอกราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีรดน้ำศพ มาร่วมในพิธีสวดพระอภิธรรม มาเป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม และวันนี้ยังให้เกียรติมาร่วมในพิธีพระราชทานเพลิงศพอีกด้วย คนเราเกิดมาเผากันครั้งเดียวครับ เกิดมาเผาครั้งเดียวเมื่อเผาครั้งเดียวก็ต้องเผาให้ดีที่สุดและ สมเกียรติที่สุด การเผาที่ดีที่สุดและสมเกียรติที่สุดในประเทศไทยก็คือการพระราชทานเพลิงศพ ดังที่คุณแม่สุจิต ทิพย์ถนอมได้รับในวันนี้ คืนนี้เผาจริงสามทุ่มนะครับ ประกาศอีกครั้งครับเผาจริงสามทุ่มนะครับ วันนี้คุณแม่ตายแล้วเหลือครับ เผาไม่ไหม้ ตายแล้วเหลือเผาไม่ไหม้ ที่เผาไม่ไหม้มีอย่างเดียวคือความดีครับ ยิ่งเผายิ่งหอม ล่างนี่เผายังไงก็ไหม้ แต่รอยเผายังไงก็ไม่ไหม้ รอยก็คือคุณงามความดีครับ นั่นคืออนุสาวรีย์ชีวิตของคุณแม่ความดี วันนี้ลูกหลานได้ทำให้เป็นตำนานและเป็นตำรา เป็นตำนานและเป็นตำราของการจัดการศพให้กับคุณแม่ ซึ่งเป็นพระอรหันต์ประจำบ้าน ถ้าเราเอาส่วนที่สูงที่สุดในร่างกายไปกระทบส่วนที่ต่ำที่สุดของคุณพ่อคุณแม่ชีวิตก็จะเจริญ เอาศีรษะไปกระทบเท้าท่านเดียว วันใดที่เรานึกถึงพระคุณท่าน เราเอา ความดีงาม ให้พ่อแม่ได้ชื่นใจ วางดอกไม้จันทร์ สี่สิบห้านาที ยังไม่หมดเลย ยิ่งใหญ่มากนะครับงานศพของคุณแม่ ดอกไม้จันทร์หอมตั้งแต่รากถึงยอด เป็นดอกไม้ชนิดเดียวกับที่หอมตั้งแต่รากถึงยอดก็คือดอกไม้จันทร์ แต่ยังไม่หอมเท่ากับคุณงามความดี ที่ได้ทำไว้นั่นหอมยิ่งกว่า เพราะว่าดอกไม้จันทร์มันหอมเฉพาะตามลมลมพัดไปทางไหนก็หอมไปทางนั้น แต่ความดีมันสามารถหอมทวนลมได้
ดูดิ
ท่านมองไปที่แววตาของบุต
โอ้โ
งานแถวนี้นี่
รธิดา
ห
มาทุกงาน
หลานของผู้วายชนนะ
นะ
นะ
ครับ
มาทุกงาน
ท่านเห็นความ
ไม่พลาดเลยวัดแถวนี้
ไม่พลาดเลยพลาด
ปีติ
เออ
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 ลงมาให้ดูทั้งนั้นแหละ
ที่ได้เห็นหน้า
แล้ว
ไปดู YouTube
รู้สึกว่าเขาจะตั้งให้เป็น
ดูได้หมด
เห็นหน้าไม่สำคัญ
นั่นแล้วล่ะ
เออดู
เท่ากับเห็น
เออ
ดูได้หมด
น้ำใจ
เห็นยูทูบจะมาติดต่อแล้ว
เออดูได้หมด
เห็นน้ำใจของกันและกัน
แล้วเขาจะไปเที่ยวดิอ๋อที่มาคงไม่ไปสายป่าคงเลิกแล้วเขาเลิกเข้าป่าแล้ว
เฮ้ยไปไปไป
นะ
ไป
แน่นะ
เออแต่แต่แต่น้องเกาะไปสิ
ต่อกันนะ ขายยังรถขายยังแต่สามเบ็ดไปได้
ยัง ยังฮะ
แต่ยางไว้เลย
เดี๋ยว ไปก็ต้องลากอีกเลย
ฮะ
ไปก็ต้องลากอีกอะ
ไปก็ลากลากเข้ามาไง
ซ้ายขวา
ติดลมไงตอนติดลมไง่
ที
ก็ต้องลาก
บนเมนนั้นซ้ายรูปของคุณแม่รับเครื่องราช
ไปไม่สู้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ขับรถตู้สบายแล้วนี่
อีอีอีตอนติดลมไง
ขวา
ไปก่อนดีว่า
หมายรับสั่งพระราชทานเพลิง
เออจังเดียวเลย
ทั้งสองสิ่งนั้นคือ ใบประกาศความดี เป็นใบประกาศความดีของคุณแม่
ตอนหลังเขาก็ไปนั่งทานเขาไม่เคยเจอ สวัสดี
กลับมาแล้วแต่สภาพแน่นอนเมื่อคุณจะกลับจากเกาหลี
ไม่ไม่ขี่คันที่มึงยืมเขาตอน โอ้โหเฮียให้รอดก่อนเถอะ ดีไม่ถึงไอ้สัส เอาให้รอดก่อนเถอะสองร้อยห้าสิบอ่ะเฮียเข้าโค้งไม่ได้กันเถอะ แปดร้อยก็ตายหาเลยไอ้เหี้ย
อ้วนถามว่าอยู่ถึงกี่โมง เขาวางแค่นี้แหละ เขาวางกันจนเสร็จแล้วเนี่ยอ้วน
เขาถ่ายรูปหมูเลย